ลดน้ำหนักด้วยอาหาร 0 แคลอรี่ อาหาร 0 แคลอรี่คืออะไร มันคืออาหารที่มีพลังงานน้อยมากๆ ยกตัวอย่างเช่น ฉลากตามกฎหมาย อาหารที่มีพลังงานน้อยกว่า 5 กิโลแคลอรี่ ต่อ 1 หน่วยบริโภค เขาสามารถเคลมได้ว่าพลังงาน 0 กิโลแคลอรี่ ถ้าสมมุติมีอาหารน้อยกว่า 40 กิโลแคลอรี่ ต่อ 1 หน่วยบริโภค อาจจะเคลมว่ามีพลังงานต่ำได้ อาหารประเภทไหนให้พลังงาน 0 แคลอรี่บ้าง เส้นบุก เป็นเส้นที่ทำมาจากบุก ซึ่งเป็นพืชชนิดหนึ่ง ข้อดีของเส้นบุกคือ มีพลังงานน้อย พอเราทานเข้าไปจะพองอยู่ในท้อง ทำให้เราอิ่มนาน เพราะมีลักษณะเหมือนเจล ซึ่งส่วนใหญ่บุกจะเอาไปทำพวกเยลลี่ บุกพลังงานเขาน้อย แต่ถ้าคุณเอาไปปรุงอย่างไร อันนี้มีความสำคัญขึ้นอยู่กับการปรุงของวัตถุดิบด้วย ถ้าคุณเอาเส้นบุกไปทำคาโบนาร่า มีทั้งเบคอน มีทั้งครีม มีทั้งชีส ถึงเส้นจะ0แคลอรี่ แต่ครีมไม่0แคลอรี่ พลังงานก็จะสูง ถ้าเอาเส้นบุกไปทำก๋วยเตี๋ยว พวกต้ม นึ่ง อบ ลวก ตุ๋น ที่พลังงานมันต่ำกว่า มันก็จะดีต่อสุขภาพเรามากกว่า เครื่องดื่ม น้ำเปล่า มีพลังงาน 0 กิโลแคลอรี่ เป็นเครื่องดื่มที่เหมาะสำหรับควบคุมน้ำหนัก น้ำอัดลม 0% มีพลังงาน 0 กิโลแคลอรี่ มีรสหวานจากน้ำตาลเทียม ทำให้สดชื่น ซึ่งน้ำตาลเทียมให้ความหวาน ที่เราไม่สามารถดูดซึมไปใช้เป็นพลังงานได้ มันเป็นที่มาว่าทำไมถึงเป็น 0 กิโลแคลอรี่ ถ้าคนลดน้ำหนักอยากได้เครื่องดื่มที่ซ่าและเย็น สดชื่น มีความหวาน ก็อาจใช้เครื่องดื่มที่พลังงาน 0 แคลอรี่ได้ ถ้าเราดื่มไม่บ่อยมาก แต่ข้อเสียของน้ำอัดลมชนิดดำ จะมีคาเฟอีนและกรด อาจทำให้นอนไม่หลับ และส่งผลเสียต่อสุขภาพและกระดูก มะนาวโซดา มีพลังงาน 0 กิโลแคลอรี่ ไม่มีรสหวาน และกาเฟอีน ดื่มแล้วสดชื่น กาแฟดำ 1 แก้ว มีพลังงาน 5 กิโลแคลอรี่ ทำให้ร่างกายตื่นตัว ช่วยเผาผลาญพลังงาน เนื่องจากว่าเขามีกาเฟอีน ปกติเราทานชากาแฟไม่เกิน 2-3 แก้วต่อวัน เพราะถ้าเราดื่มเยอะมาก อาจทำให้ชีพจรเต้น มือสั่น ใจสั่น บางคนนอนไม่หลับ ต้องระวังเหมือนกัน ชาเขียว ชาอูหลง ชาจัสมิน มีพลังงาน 0 กิโลแคลอรี่ ถ้าเป็นธรรมชาติ จะมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะ ช่วยลดความเสื่อมของร่างกาย ชะลอวัย ซึ่งอันนี้จะไม่เหมือนชาที่เราซื้อในขวด ที่มันผ่านกรรมวิธีมาเยอะแล้ว ดังนั้นพวกสารต้านอนุมูลอิสระไม่ได้เยอะมาก แล้วบางทีในขวดก็เติมน้ำตาลทรายเพิ่ม ผัก จริงๆ ผักมีพลังงานค่อนข้างน้อย ถ้าเอาผักมาใส่ก๋วยเตี๋ยว หรือเอาไปผัด พลังงานจะไม่เกินประมาณ 25 กิโลแคลอรี่ นอกจากพลังงานที่ต่ำแล้ว ข้อดีของผักคือ มันมีประโยชน์ต่อร่างกายเรามากๆ มะเขือเทศ มีสารสีแดง มีสารสีส้ม มีไลโคปีน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก มีวิตามินซีด้วย แตงกวา มีไฟเบอร์สูง มีใยอาหารสูง ช่วยเรื่องอิ่มนาน ช่วยในการขับถ่าย คะน้า มีบีตาแคโรทีน ช่วยบำรุงสายตา มีไฟเบอร์สูง ทำให้อิ่มนาน ช่วยเรื่องควบคุมความหิว สาหร่าย ตัวสาหร่ายแทบจะไม่มีพลังงาน จะช่วยเรื่องการขับถ่าย ขอระวังการทานขนมพวกสาหร่าย ต้องไปเช็คแต่ละยี่ห้อด้วย อาจจะมีไขมันไม่เท่ากัน สาหร่ายอบ 10 กรัม มีพลังงาน 30 กิโลแคลอรี่ เหมาะสำหรับกินเล่นมีไฟเบอร์สูง แต่ข้อระวังนอกจากไขมันแล้ว มันจะมีปริมาณโซเดียมที่เขาใส่ด้วย ถ้าชอบพี่เสือ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่เสือบ้างนะคะ